ตามไซส์ได้เลยนะคะ ข้างคอเนี่ย ถ้าเป็นไซส์ S ไซส์ M ก็ประมาณ1เซน L XL 2XL ก็เซนครึ่งนะคะ ถ้าไซส์ใหญ่ก็2เซน คอหลัง จับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์ค่ะ ลงจากปุ่มคอหลัง1เซน ตีตรงๆมานิดนึงค่ะ โค้งคอหลัง ตอนนี้วัดรอบปกรอบคอไว้นะคะ จะสร้างปก จากจุดนี้นะคะ มาถึงจุดนี้ ตั้งสายวัดหรือไม้บรรทัดก็ได้นะคะ